ชื่อสุทธิพงษ์นิยมกชกรนะครับ ปัจจุบันก็เป็นทายาทรุ่นที่สอง ของทางกลุ่มบริษัทในเครือวานิชรุ่งเรือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงว่าวานิชรุ่งเรืองเนี่ยลูกค้าจะรู้จักว่าอยู่ในวงการของอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเด่นๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบส่งกำลังครบวงจร ถ้าเป็นสินค้าแยกประเภทเนี่ยที่ลูกค้ารู้จักกันบ่อยๆ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากับเกียร์ทดรอบ อันนี้ในเบื้องต้นเพราะ product ค่อนข้างหลากหลาย มีสินค้าประเภทอื่นๆด้วย อาจจะมีพวก drive พวกอินเวอร์เตอร์ ถ้าเถิดเท้าความเนี่ยต้องเท้าความไปถึงทางรุ่นคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เริ่มมาจากศูนย์ อันนี้ต้องพูดตรงๆ ไม่ได้แบบมีธุรกิจสืบทอดเหมือนอย่างทางทางผมอย่างเงี้ยฮะคุณแม่ก็ทำงานกินเงินเดือน สมัยก่อนก็ทำงานก็เป็นเสมียนเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าทางบริษัทเก่าเนี่ยเขาก็อาจจะมีการขายเครื่องพ่นไฟด้วยหรือมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรด้วย พอวันหนึ่งก็มาแต่งงานคุณพ่อ มันก็ถึงเวลาที่แบบอาจจะต้องมาสร้างครอบครัวแล้ว มันก็เป็นจุดเริ่มต้น ตอนนั้นก็เป็นประมาณลักษณะเหมือนซื้อมาขายไป การนำเข้าสินค้าของเราจากต่างประเทศ ก็คือจะมีทางพี่ชายคุณแม่ แล้วในฝ่ายของ technician เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดหรือเทคนิคในการขายอะไรทุกๆอย่างเนี่ยก็จะเป็นทางน้องชายคุณแม่เข้ามาร่วมด้วยนะครับรวมกันเป็นกลุ่มขึ้นมาก็จะมีขายทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเกียร์ทดรอบ ถ้าเป็นเครื่องพ่นไฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นในทางของทางน้องสาว แล้วก็มีคุณพ่อยังเป็นที่ปรึกษาอยู่ คือถ้าพูดถึงวานิชรุ่งเรืองเนี่ย ถ้าผมมองนะครับน่าจะเป็นเกียร์ทดยี่ห้อโมโตวาริโอคือถ้าพูดเนี่ยว่าโมโตวาริโอเนี่ยลูกค้ารู้จักแล้วก็นึกถึงเรานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะประมาณกว่า ยี่สิบ ปีที่เรายังอยู่ในตลาดอยู่ แล้วก็แบรนด์เนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากทางลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ service หลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บสต็อก support ให้กับลูกค้า ในเรื่องราคาที่แข่งขันได้ นะครับแล้วก็ในเรื่องการให้ข้อมูลในในเชิงของเทคนิควิศวกรรมเนี่ยที่ค่อนข้างให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้ จริงๆ segment เนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างหลากหลาย เนื่องจากมี pandemic อย่างที่เราทราบกันพวกโควิด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ธุรกิจบางธุรกิจมันมีการ drop ลงไป แต่ณปัจจุบันเนี่ยธุรกิจที่ยังสามารถเนี่ยไปได้มันก็ยังมีหลากหลายธุรกิจอยู่ อันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอาหารและยาอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยคนก็ก็ต้องทานทุกวัน ยาก็ต้องใช้ นะครับธุรกิจอย่างเช่นพวกเกี่ยวกับการแพทย์ถุงมือยางอย่างเงี้ย แพทย์ต้องใช้ นะครับในสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ จริงๆอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยในหลายๆบริษัทเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับการผ่านตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ มาตั้งแต่ต้นปีที่เริ่มเกิดโรคระบาดจนถึงวันนี้ ทุกอย่างในบริษัทเกี่ยวกับพวก section food beverage นะครับแล้วก็พวก medicine อะไรพวกนี้ pharmacy พวกนี้มันไม่ผมมองว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยนะผมบอกเลยว่าตอนนี้เวลามันมีการล็อกดาวน์เนี่ย ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวก commercial เนี่ย ลูกค้าเดือดร้อน ผู้ขายเดือดร้อนนะครับ อ่ะอย่างร้านอาหารก็เปิดไม่ได้ละแต่อย่างโรงงานเนี่ยคนเนี่ย คนเนี่ยต้องไปซื้อของซูเปอร์ทุกวันต้องซื้อของตลาดทุกวันซึ่งอันนี้มันเป็นข้อแตกต่างที่ผมมองว่าธุรกิจตรงนี้มันเดินหน้าต่อไปได้โดยที่แบบ ไม่ได้หยุดชะงักมากอาจจะมีบางโรงงานที่ว่ามีติดโควิดบ้าง ชะงักบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับแต่โดยสุดท้ายเนี่ยยังไงอ่ะก็ผมว่าในเรื่องอาหารและยาเนี่ยค่อนข้างสำคัญแล้วก็เครื่องดื่มด้วย คือถามว่าบริษัทผมได้รับผลกระทบไหมนะครับพูดในเชิงนี้แล้วกันคือได้รับผลกระทบอยู่แล้วล่ะฮะอันดับแรกๆเลยส่งผลถึงยอดขายแน่นอน อะไรที่เราเคยทำได้เราก็ทำไม่ได้ไม่ว่าการจะเป็นเข้าพบปะลูกค้าการเสนองานโปรเจกต์มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดเข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างคือชะลอหยุดชะงักไปหมดคือทุกอย่างเนี่ยเรามองว่ามันมีทางแก้ไขจากที่เราเคยทำเท่านี้เราอาจจะพยายามทำมากหน่อยขยันขึ้นมากหน่อย พยายามหางานเข้ามา พยายามทำเต็มที่เพราะว่าเราไม่ใช่แค่ทุกวันนี้เราไม่ใช่แค่ตัวเรา เรามีบุคลากรอีกก็เป็นร้อยคนเหมือนกันในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยเราก็เห็นใจเขาบางคนก็เป็นคนต่างจังหวัด ปีนึงกลับบ้านได้แค่สองครั้งเราก็แบบบอกลูกน้องบอกว่าเอออดทนไปก่อน บอกทุกๆคนอย่างเงี้ยสู้ๆกันไปก่อนเราก็ต้องค่อยๆรับมือไปหาลูกค้าไม่ได้เราก็ต้องพยายาม contact ลูกค้า telesales อะไรไปหรือ contact ลูกค้าเก่าๆเพราะลูกค้าเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันปกติอาจสมมติอาจจะมีการซื้อขายกับเราพอมีการโควิด สิบเก้า ปุ๊บ เอาละเอ่อตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถเข้าไปติดตั้งเครื่องลูกค้าได้นะผมยังไม่ซื้อของคุณนะพอซื้อของคุณมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาดองไว้ก่อนมันเป็นเหมือนแบบห่วงโซ่ไปหมด นะครับแต่เราก็ต้องพยายาม move ไป section อื่นๆแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันมีแค่อาหารและยาอย่างเดียวเครื่องดื่มมันก็จะมี section อื่นๆที่เขาพอยังไปไหวเราก็จะพยายามเข้าไปตรงนั้นนะครับเท่าที่เราทำได้คือทางเราเนี่ยเรามองว่าคือเราเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยแต่ผมมองว่าธุรกิจหรือการใช้ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างเนี่ยเราพร้อมที่จะ support ลูกค้าเหมือนเดิมสมมติลูกค้ามีปัญหาหน้างานอ่ะเราพร้อมเดินทาง ทำทุกอย่างเพื่อผ่านข้อกำหนดของทางรัฐบาลที่กำหนดนะครับจะมีการตรวจเอ่อ เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ อะไรก็แล้วแต่ของเรายินดีทำหมดบางครั้งลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะ สถานการณ์เขาอาจจะลำบากกว่าเราอีก ดังนั้นเนี่ยถ้าเรา support เขาได้ตรงนี้ผมว่ามองว่า มันเขาก็ happy นะในช่วงลำบากที่เรา support เขา คือโดยปกติแล้วเนี่ยการทำงานของเราอะครับ อันไหนที่ไม่ถนัดอะผมไม่ทำเราก็จะพยายามอันดับแรกก่อนเราอยู่ในวงการตรงไหนก่อน อย่างเช่นตอนนี้เราอย่างที่ผมบอกคือระบบส่งกำลังใช่ไหมครับแล้วก็เรื่อง burner ก็จะเรียกระบบเผาไหม้ เราพยายามเนี่ยหาสินค้าเนี่ย ในส่วน section ที่เราถนัดก่อน เพื่อมาเติมเต็มในจุดที่เราอะยังไปไม่ถึงจริงๆสินค้าของผมเนี่ยยังไม่ได้ มีครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะเพื่อ support กับลูกค้าได้ในทุกกลุ่มเป้าหมาย แต่ในส่วนมากเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราจะไม่ได้ทำเป็นแบรนด์ที่แบบใหญ่ๆผมมองว่ามัน มันไม่ได้มีอะไรท้าทายนะครับ ตรงนี้เพราะว่าคือถ้าเกิดทุกคนมีความคิดว่าทำแบรนด์เนี่ยใหญ่ๆหมด ยกตัวอย่างแบรนด์ เอ บี ซี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลูกค้าเขาจะไม่มี choice อย่างเช่นทุกวันนี้อย่างความถ้าผมยกตัวอย่างลูกค้าที่รู้จักกัน Motovario อย่างเงี้ยครับตอนมาทำแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนวันนี้ แล้ว Motovario ก็ไม่ได้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในอิตาลีด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งอาจจะเป็น top three ก็แล้วแต่ แต่เราเน้นว่าจุดแข็งเนี่ยของการทำตลาดมันคือยังไงอ่าหนึ่งละเรื่องราคา สองเรื่องสต็อกพร้อมส่ง เรื่องเทคนิคอย่างที่ผมแจ้งตอนเบื้องต้นนะครับ after sale service เราเป็นยังไง แล้วก็คุณภาพของสินค้า จนถึงวันนี้คือตลาดให้การยอมรับว่าอ่ะ Motovario ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดในวงการก็ลูกค้าก็ผมมองว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะรู้จักนะฮะ คือคือแบรนด์ผมเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยคือจะรู้จักเฉพาะอยู่ในวงการอุตสาหกรรมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยที่เราทำตลาดมานานเนี่ยลูกค้าให้การยอมรับ อันเนี้ยก็ไม่ถึงขนาด specialist ครับก็เป็น general เลยแหละ ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าคุณซื้อมอเตอร์เกียร์อย่างเงี้ยอย่างแบรนด์ที่ผมทำก็จะรู้จัก แต่บางแบรนด์เนี่ย อาจจะยังไม่รู้จัก เพราะว่าคือเราเพิ่งมาเปิดตลาดอีกตลาดหนึ่งอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น Motovario เนี่ย เราทำตลาดบนกลางถึงบนนะครับ คือเน้นในเรื่องที่ว่ามันเป็นยุโรปแท้ๆเป็นอิตาลีแท้ๆทุก part ทุกเอ่อ material ประกอบที่อิตาลี part ทำเอ่อเป็นซัพพลายเออร์จากทางยุโรปทั้งหมด คิว ซี ก็ที่นู่น เรามาได้รับเป็น finishing good นะครับทั้งหมด แล้วเราก็มีการ assembly บ้างบางส่วน เพราะเราเองเราก็ได้ certificate จากทาง Motovario นะครับ ก็จะเป็นตัวย่อ เอ็ม เอ ซี ก็คือ Motovario Assembly Center นะครับ เป็นศูนย์กลางการประกอบ เราก็กล้าพูดได้เลยว่าเราก็มีสต็อกอยู่ในระดับ top three ของภูมิภาคเอเชีย แล้วก็เอเชียแปซิฟิก คือหนึ่งนะครับแบรนด์ใหญ่คนทำเยอะ การที่เราจะทำเนี่ยธุรกิจอะไรธุรกิจหนึ่งเนี่ย เราทำเนี่ยเราจะพยายามเนี่ยเราเราจะไม่อยากจะเข้าไปแบบแข่งกับแบรนด์ที่เขาแข็งอยู่แล้ว สมมุติว่าแบรนด์นี้แข็งอยู่แล้วแล้วเราดึงมาทำ โอกาสที่เราจะทำให้ business เรา grow up อะค่อนข้างยากช้าด้วยคู่แข่งค่อนข้างเยอะ และเราเนี่ยก็พร้อมที่ว่าเราจะมาทำแบรนด์ใหม่ๆ เพื่อเป็นทางเลือกอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่แบรนด์เนี่ยอาจจะติดหูไม่เท่ากับแบรนด์ใหญ่ แต่เราแค่ offer ในสิ่งที่ว่า เราไม่ได้พูดว่าดีกว่า แต่แค่ว่า ราคาอาจจะย่อมเยากว่า แต่คุณภาพเราจะไม่หนีกัน แล้วก็การที่ว่าเราทำเนี่ยตลาดเนี่ยเบอร์ที่มันไม่ได้เป็นเบอร์ต้นๆเนี่ย pressure ในการทำตลาดของเราก็จะน้อยกว่าด้วย แล้วก็การที่ว่าซัพพลายเออร์เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเราอ่ะก็จะมีมากกว่า บางครั้งบางบางแบรนด์อาจจะยังเปิดตลาดในเมืองไทย แต่ยังหา partner ที่ใช่ไม่เจอ ก็มาเจอเรา คือบางแบรนด์ก็แบบว่าเออผมผมไม่เคยส่งออกเลยนะ เพิ่งมาส่งออกกับคุณคนแรกเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นเจอผมก็มีส่งออกที่อื่นเลย เพียบเลยอย่างเงี้ย เหมือนแบบเราไปเปิดให้เขา อ่า แล้วทุกวันนี้ก็เป็น partner ที่กันด้วยดี อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะ คือ ไม่เคยมี feedback กลับมาเลยว่ามีปัญหา คือไปแล้วไปรับอย่างเดียว ตั้งแต่ผมขายมาประมาณ สี่ห้า ปีนี้ครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมเอาเข้ามาในยุคของผมนะ อย่างที่อื่นบางครั้งอาจจะแบบว่านั่งอยู่ด้านบนสั่งการระดับหัวหน้าอะไรเงี้ยแต่ของผมไม่ผมสไตล์แบบ Family เพราะว่า เริ่มต้นเนี่ยบริษัทผมไม่ได้มาเป็นอันนี้เลยคือเริ่มมาจากตึกแถวสไตล์คนจีนนะฮะธุรกิจครอบครัวมาก่อนแล้วเราก็กึ่งๆซึมซับเรื่องพวกนี้แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะมาปรับเปลี่ยนในเรื่องอะอย่างเบื้องต้นละปัญหาที่เรารับจากลูกค้าในสมัยแรกๆที่เรามาทำอะคืออะไรอะงาน คิว ซี คุณมีปัญหานู่นนี่นั่นผมส่งเกียร์ไปปุ๊บน้ำมันรั่วหรือยังไง ยังไม่ทันใช้เลยรั่วละมันก็เสียเราละองค์กรภายในเนี่ยเราก็มาปรับอย่างงาน คิว ซี อย่างเงี้ยคราวนี้ก็คือเราจะมีใบงานควบคุม ทุก unit ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเกียร์ทดรอบอินเวอร์เตอร์หรือ product อื่นๆเรามีการเก็บสต็อกบางตัวอย่างเช่นเกียร์ทดการเก็บสต็อกปุ๊บเนี่ย บาง part เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลือง พอมันเจอความร้อนหรืออากาศในเมืองไทยเนี่ยมันทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเสื่อมลงเราก็ต้องเปลี่ยน บางครั้งสมมุติว่าน้ำมันมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่มาถึงเราจับยกปุ๊บโป๊ะโป๊ะขายลูกค้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เราก็ต้องเน้นย้ำว่าอ่ะการ คิว ซี ทุกอย่างเนี่ยเราอ่ะจะมีเอกสารยืนยันทุกครั้งว่าอ่ะมีการ คิว ซี นะลูกค้าสบายใจได้ทุกตัวเนี่ยก่อนถึงมือทางลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมบอกเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกอย่างมันมี error แล้วครับมันไม่มีทางที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วบนโลกนี้มันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ในมุมมองผมผมมองว่าเราทำได้ดีที่สุดละ ที่ให้ลูกค้าได้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องอ่ะการ packaging ขนส่งมีการปรับใหม่หมดทุกอย่างเรามีการให้อุปกรณ์เครื่องมือในการขนส่งทุกอย่างเนี่ยเรามีวัสดุในการรองมีการห่อ wrap ฟิล์มมีการทำทุกอย่างทุกวันนี้คือปัญหาเรื่องการขนส่งสีถลอกสินค้าเสียหายไม่มีครับซึ่ง เป็นมาระยะเวลา สี่ห้า ปีหลังเนี่ยเรา feedback ลูกค้าค่อนข้างโอเค ทุกอย่างมันหายไปตั้งแต่ผมเข้ามาส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องการขายเรื่องการตลาด เราก็พยายามปรับ ปรับมาอ่ะออกบูธตามต่างจังหวัดบ้างทำ digital marketing ด้วย อะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยๆเสริมกันไปก็คือเราทำทุกทางพูดอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราก็พยายามที่ว่าพบปะลูกค้าให้มากที่สุดซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นหัวใจหลัก คือ Family กับ Organization ของผมในมุมมองเนี่ยคำว่า Family ของผมเนี่ยผมทำกันเฉพาะในองค์กรนะคือเราสมมติว่าผมดูแลลูกน้องดูแลบุคลากรเนี่ยเราก็จะแบบในเชิง Family แต่เราก็จะมีแบบเด็ดขาดบ้าง ในบางเรื่องถ้าเกิดสมมติเขาแตกแถว ก็ไม่ใช่ว่า Family ใจดีตลอดแต่เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องใจดีกับเขาเราก็ต้องให้เขา แต่ถ้าเกิดเราออกออฟฟิศละ ตรงเนี้ยคำว่า organization มันจะมาแทน ก็คือว่าเราต้องเป็นมืออาชีพในการเข้าหน้างานในการพบปะลูกค้าในการปิดการขายในการทำงานไปถึงลูกค้าผมจะบอกลูกน้องทุกคนนะทุกคนไปคุณต้องยิ้มแย้มนะเวลาไปส่งของหรือคุณไปหาลูกค้าเนี่ย ไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือการไม่มีมารยาทกับทางคนเนี่ยที่เขาจะให้งานเรา อันนี้ผมจะไม่ค่อยชอบเลย บางครั้งเนี่ยไปปุ๊บไปว่าลูกค้าบ้าง เราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องอดทน ผมมองอะพ่อแม่ผมเริ่มจากศูนย์ก็ยังอดทนเลย พวกคุณมาคุณงานบางคนอาจจะมาจากศูนย์ด้วยซ้ำก็ต้องอดทนเหมือนกัน อ่าแต่พอคุณทำงานเสร็จ คุณอยู่นี่ผมให้ความเป็น family กับคุณ คุณทำงานเสร็จ คุณจะทำอะไรในออฟฟิศคุณทำเลย ผมไม่ว่า อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นงานช่าง วันนี้งานไม่มีประกอบเลย ไอ้ผมผมไม่ได้ไปดูนั่งดูหน้ากล้องนะฮะว่าแบบไอ้คุณไม่ทำงานคุณต้องหางานมาทำอันนี้ไม่ใช่ ผมจะดูว่าวันนี้งาน production คุณออกเร็วไหม อ่าคุณส่งของครบไหมเซลล์คุณเดือนหนึ่งคุณมียอดยังไง ถ้าคุณไม่มีอ่ะมาคุยมันเป็นเพราะอะไรอะไรยังไง คือผมก็จะ flexible อ่ะยืดหยุ่นห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆผมผมไม่ได้มองถึงความสำเร็จนะฮะเพราะคนเรานั้นมันมองถึงความสำเร็จเนี่ย ผมว่ายืนอยู่กับที่นะครับ
อืม ทำไม
คนเรามันต้องเดินไปข้างหน้าทุกๆวัน คือผู้ใหญ่โดยเฉพาะแม่ผมเนี่ยก็จะพูดบอกว่า ทำไมวันนี้แม่เนี่ย ยังเป็นที่ปรึกษายังช่วยทำงานอยู่ ผมเองไม่ได้บอกว่าวันนี้ผมดูแลบริษัทคนเดียว
อืม
วันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เป็นยุคบุกเบิกเนี่ยยังช่วยดูแลบริษัทให้เป็นในทิศทางที่ถูกต้องอยู่ เราเราไม่เคยคิดนะครับว่าเราวันนี้เราสำเร็จแล้ว
อืม
เราต้องมองว่าทุกวันน่ะมันคือการท้าทายที่เราจะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อเราไปถึง target ที่เราอ่ะ ต้องการในปีต่อๆไปต่อไป
อืม
ถ้าวันนี้เรามองเราสำเร็จแล้วอ่ะแล้วเราหมดความท้าทายเนี่ย เราก็เหมือนว่าเราตั้งของรางวัลไว้แล้วเราก็ชื่นชมมันอยู่นั่นแหละ ปกติเวลาได้รางวัลอะไรมา ผมจะเก็บเข้าตู้หมด ไม่เคยเอามาดู เพราะเราไม่ได้ไปสนใจเรื่องพวกนั้น มันแค่เป็นรางวัลอาจจะประกาศเกียรติคุณว่าคุณทำดีคุณทำนู่นทำนี่ แต่มันไม่ได้บอกว่าวันนี้คุณประสบความสำเร็จทั้งชีวิตละ หนึ่งละ ความสำคัญที่สุดอะที่ผมรู้สึกจนถึงวันนี้ ครอบครัวผมหรือครอบครัวหุ้นส่วนเนี่ย เขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
แล้วมีอะไรช่วยกันทำงาน ผมไม่ต้องการเดินเดียวดายผมแบบ ต้องการเดินไป แล้วมีขุนพลคอยช่วยเหลือ โดยที่เราอะ มั่นใจได้ว่าเราเดินไปแล้วอะเราจะไม่ต้องเหลียวหลังกลับมามอง คือมันก็รู้จักกันมานาน จนแบบผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรกันมาหมดเงี้ยครับ ค่อนข้างหลาย ๆ เรื่องนะในช่วงวัยผมอะ ผมก็มั่นใจอะ มากในระดับแบบพอสมควรเลยว่าแบบมันไปด้วยกันแบบว่าอย่างเงี้ยยังไงบริษัทมันก็ไปได้ เราเองเราเราเราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่แบบโอ้โหออกสื่อมาว่าแบบคุณคนนี้ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นไปได้เหรอว่าเขาทำงานคนเดียว แต่แค่เป็นคนอาจจะกำหนดทิศทางบริษัท ว่าบริษัทเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นโยบายต้องเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าทุกวันนี้ที่ทำให้บริษัทโตได้ คุณมีหน้ามีตาได้หรืออะไรไงเนี่ย ก็ขุนพลทั้งนั้นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หุ้นส่วนธุรกิจ หรือแม้กระทั่งบุคลากร อย่างทีมช่าง ประกอบงาน เอ่อไม่มีเขาผมจะเอาของที่ไหนขาย สั่งของมาได้แต่ไม่มีคนทำ ผมไม่มีเซลล์แล้วใครจะไปขาย อย่างเงี้ยครับทุกคนมีความสำคัญหมด ทั้งบัญชีเสมียนการตลาดขุนพลของผมเนี่ยไม่ใช่ระดับแบบว่าต้องหัวหน้าเท่านั้นนะ ทุกคนนะฮะ เป็นแรงขับเคลื่อนบริษัทหมดเป็นขุนพลทั้งหมด ผมอยากจะสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ความมั่นคงให้บริษัทมากขึ้นมากกว่านี้ซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นเป้าหมายในอนาคตว่าผมอยากให้บริษัทมีความแข็งแกร่งเพื่อครอบครัวและบุคลากรในอนาคตเราจะทำยังไงเราก็ต้องเสริมสร้าง product ใหม่ๆเสริมสร้างธุรกิจใหม่ๆที่เราถนัดเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับแต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า step by step ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราจะไปทีนึงแบบโอ้โหบุ้มบั้มเลยไม่ได้ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างก็ผมก็วางเป้านะครับคือผมก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะเป็น manufacturer สักวันหนึ่ง
อ่า
แต่มันก็ต้องอยู่ที่ว่า ศักยภาพตัวเรา
อืมฮึ
และที่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเชื่อบุญภาวาสนาด้วยบางครั้งคือวันนี้เป้าหมายของผมเนี่ย ผมไม่ได้มามองถึง personal ละ ผมไม่ได้มองถึงส่วนตัวเฮ้ยเราต้องรวยกว่านี้นะหรืออะไรยังไง คือวันนี้ภาระของเราเราทำธุรกิจต่อจากทางครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องนะฮะไม่ได้หมายถึงครอบครัวผมคนเดียว เราก็จะมีหุ้นส่วนที่เป็นทางพี่ชายกับน้องชายคุณแม่อะไรอีก หนึ่งละเราต้องทำให้บริษัทอยู่ต่อและเดินหน้าต่อ เรามีครอบครัวที่เราต้องดูแล ที่เขาไม่ได้ขึ้นมามีบทบาทเหมือนอย่างที่เราอยู่วันนี้ แต่เราก็ต้องดูแลเขาเพราะว่าคือคุณแม่เขาให้ความสำคัญเรื่องกตัญญูมากเรื่องการรักพี่รักน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เห็นหลายครอบครัวมาละทุกครอบครัวแหละผมว่ามีปัญหากันหมดเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยที่ผมมองนะผมมองว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเสียสละหน่อยแล้วด้วยความที่ว่าผมเป็นลูกชายคนโตด้วย เสียสละสักนิด เสียสละเพื่อคนอื่นหน่อย ผมมองทุกอย่างมันก็จะไปได้อย่าไปคิดคนเดียวเลยฮะ คิดหลายๆคนดีกว่า ช่วยๆกัน